ครับผมผมเซ้งฮะรับบทเป็นโตครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยตัวละครโตเนี่ยจะเป็นเด็กที่ซุกซนเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสองเนี่ยแหละครับผมเรียนคณะนิเทศแล้วก็จริงๆโตเนี่ยเป็นคนที่ชอบการถ่ายรูปมากๆงานอดิเรกเขาก็คือการถ่ายรูปสถานที่ต่างๆหรือวิวต่างๆแบบว่าทุกที่ที่ตัวเองไปเลยมันคือส่วนที่เขาชอบมากที่สุดแล้วก็ยังมีแก๊งเพื่อนที่คอยแบบว่าสนับสนุนคอย
อืม
support เขาในทุกๆเรื่องฮะแล้วก็ มันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มันทำให้โต๊ะเนี่ยได้ไปทำงานภาควิชาหนึ่งแล้วมันก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาจากที่เราชอบถ่ายรูปเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นงานอดิเรกอย่างอื่น
อืม ครับผมของผมนะครับรับบทเป็นพี่เหนือครับพี่เหนือจะเป็นหนุ่มนักกีฬาบาส หนุ่มคณะวิศวะปีสามนะครับประจำมหาวิทยาลัยเป็นหนุ่มฮอตเลยเขาจะมีความสุขุมนะครับอบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่คอย take care คนรอบข้างเสมอเรียกได้ว่า ใครเดือดร้อนหรืออะไรเนี่ยพี่เหนือคือแบบวิ่งเข้าไปก่อนเลย
ช่วยเหลือก่อนเลย
ใช่ครับแต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องความรักเนาะที่ที่ที่เขายังตามหาอยู่ที่เขารู้สึกว่าความรักของเขาอ่ะเขาต้องการคนที่เขาต้องการเป็นตัวเองเราต้องการ เป็นความรักที่ไม่ต้องพยายาม
ไม่ต้องพยายาม
ใช่ขอแค่เป็นตัวของตัวเองเขาก็ตามหาคนคนนั้นอยู่ก็ก็คงเป็น ใครไม่ได้นอกจากน้องโตะแต่ว่าอยากให้ติดตามเรื่องราวว่า
ใคร สักคน
จะเป็นยังไงกับลุคของพี่เหนือตอนตอนแบบปกติแล้วเขาจะเป็นคูลๆเท่ๆเนาะแต่ว่าอยู่กับน้องโตะเนี่ยเขาก็
จะเป็นยังไง
จะมีลุคที่แบบว่า น้องแมวหรือเปล่าหรือว่าน้องอะไรหรือเปล่า
อ่าหรือจะยังดุขึมเหมือนเดิมเราต้องรอดูกันนะ
ใช่ต้องรอติดตามครับ
ใช่
อ่ะแล้วการแอบหลงรักของคู่เราเนี่ย แอบหลงรักเราหลงรักกันขนาดไหน หนักมากแค่ไหน
คลั่งรักเหรอฮะ
เออ
ในในในความเป็นตัวเราใช่ไหม
ใช่
เรียกได้ว่าถ้าผมอ่ะถ้าผมของบิลลี่นะครับถ้าผม หลงรักใครเนี่ย โอ้โห ผมทุ่มสุดตัวนะ ผมแบบอยากอยู่กับเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยอยากอยากอยากแบบทำทุก activity อยู่กับเขาแล้วก็
ดังๆหน่อยครับ
ถ้าสมมติว่าเรา ไม่ได้เขาจริงๆ ไม่ได้เราต้องแบบ
ต้องได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
เพราะชอบใช่ไหม
ใช่เพราะเราเราไม่ได้แค่แบบ รักเขาอย่างเดียวเราแบบจะคอยแบบเป็นห่วงจะคอย support เขาในทุกๆเรื่องหรือว่าสิ่งที่เขาอยากทำหรือว่าไม่อยากทำเราจะคอย แนะนำทุกๆอย่าง
อืม
อยากให้เขามีความสุขครับ
ของผมก็คงจะค่อยๆทำให้เขารู้ว่าเราแบบว่าชอบอยู่หรือแอบชอบเนี่ยแหละฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอยากให้เขาเห็นความรู้สึกของเราว่าแบบเราชอบเขามากขนาดไหนแล้วก็ถ้าจริงๆถ้ามีโอกาสแล้วเราสามารถที่จะเขารับรู้ความรู้สึกเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะทุ่มไปเต็มร้อยเหมือนกันแม้ว่าบางครั้งในเรื่องความรักมันอาจจะมีผิดหวังบ้างแต่เรารู้สึกว่าณ moment นั้นหรือเวลานั้นอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราได้ให้ทั้งหมดแล้วใช้ความรู้สึกของเราจริงๆที่มีแล้ว
อือฮึ
ทำงานด้วยกันอย่างนี้มีแอบหลงรักกันหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
มีแต่แอบลืมของอย่างนี้ได้ไหมฮะอ๋อไม่ได้
คือคือคือ
ของนี้คืออะไรเราอ่อยเขาเหรอ
คือ
คือผมเป็นทุกอย่างให้กับเขาแล้วครับจริงๆคือทุกอย่างเลยผมคือเราอยู่ด้วยกันมาประมาณปีกว่าๆนะแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ฮะพี่
คือเราอ่ะเคยเจอกันมาก่อนคือเราเคยเจอจากการแบบ cast
แคสงานหนึ่งใช่ฮะ
เรื่องหนึ่งแล้วก็เราเราได้มีโอกาสเข้าไป cast ด้วยการได้ต่อบทซึ่งครั้งแรกที่ผมได้เจอน้องอ่ะผมรู้สึกว่า เฮ้ย คือมันเป็นความประทับใจที่แบบว่าเราได้ต่อบทกับเขาแล้วเราได้เข้าไป cast เรารู้แค่รู้สึกแบบสบายใจนะที่แบบเอ้ยถ้าแบบวันหนึ่งนะเราได้แบบ มี partner แบบนี้ก็คงดี และหลังจากนั้น
ก็บังเอิญมาเจอกันที่นี่เลยฮะ
บังเอิญมาเจอกันจริงๆแล้วผมผมผมมาส่งไปสมัครมาแอบหลงรักแล้วก็วันนั้นก็ได้พี่เชนเขาก็เรียกมาเจอก็ได้มาเจอน้องเขาก็แบบเฮ้ยนี่ไงที่เราที่เรา
เจอกันครั้งแรกเลยใช่
ที่เราได้เจอกันแบบว่ารู้สึกประทับใจครับรู้สึกประทับใจและดีใจที่แบบได้ได้ได้ร่วมงาน
ได้ร่วมงานกับพี่เขาด้วยใช่
อ่ะแล้วรับบทหลักเรื่องแรกเลยของเราใช่ไหม
ใช่ฮะ
กดดันไหมกับการที่เหมือนแบกความหวังหมู่บ้านเลยนะ
โอ้
จริงๆ กดดันกดดันส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันครับแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่มากๆเลยเนาะด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกที่เราขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วยังมีพี่ๆหรือแฟนๆที่รอติดตามอยู่อะครับผมเรารู้สึกว่าเราพยายามทำการบ้านพยายามปรึกษาพยายามช่วยกันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงหรือในซีนอะไรแบบเนี้ยครับเราจะมีการคุยกับพี่บิลลี่เสมอว่าแบบพี่บิลลี่เราควรประมาณไหนหรือ
อืม
way ไหนอะไรยังไงดีครับก็จะมีพี่เขาเนี่ยแหละครับที่คอยให้ความปรึกษารู้สึกว่ามันทำให้เราสามารถแบบเติบโตขึ้นไปทีละ step ทีละ step ไปด้วยกันเลยอะครับผมใช่
ก็คือก่อนถ่ายเราก็จะต้องมีการแบบโทรหากันวิดีโอคอลซ้อมบทกันก่อนเพราะว่าเป็นซีนแต่ละซีนเนี้ยพี่ชีวินก็จะแบบมี
รีรีอ่าน
blocking เนาะแล้วก็มีมีจังหวะมีอะไรต่างๆเราก็ต้อง call กันกับทุกคืนนะช่วงช่วงช่วงนั้นที่แบบติดกันอ่ะออกกองกันเจ็ดวันอ่ะช่วงที่หลังหลังจะเปิดโควิดอ่ะก็เปิดแบบ
ใช่
call กันเกือบทุกคืน
แบบเลิกกองกันแบบโหแล้วก็คอกันต่อเพื่อที่จะว่าพรุ่งนี้เราจะได้แบบไม่มีข้อผิดพลาดแล้วรู้สึกว่าอยากให้มันดำเนินงานไปได้แบบสะดวก
เลิกกันแบบดึกเลยนะ จริง ใช่ ถ้าถามว่ากดดันไหมผมว่า เราเต็มที่เราเต็มที่กับคือทุกทุกๆคนในเรื่องหรือว่าทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะเต็มที่กับเรื่องนี้มากเพราะว่าคือเรื่องนี้แอบหลงรักเนี่ยเป็นนิยายที่แบบทุกๆคนชอบและทุกๆคนรักมากๆในเรื่องของเหนือโต๊ะหรือตัวละครสกายอะไรต่างๆเนี่ยคือเราอยากถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครให้ออกมามีชีวิตแล้วก็เราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็
ใช่
happy ไปกับเรื่องราวแอบหลงรักของพวกเราครับ
ใช่ครับ
ฝากฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากฝากแอบหลงรัก The Series นะครับเป็นซีรีส์แนวโรแมนติก comedy อารมณ์ดีเนาะเรียกได้ว่าทุกคนต้องมีความสุขแล้วก็หัวเราะไปตามๆกันแน่นอนครับก็อยากฝากเรื่องราวการแอบรักของแต่ละคู่เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ การแอบรักแบบบ้าคลั่งอ่าการแอบรักแบบเพื่อนการแอบรักแบบ
อ่า ความเป็นไปไม่ได้อ่า
ต่างไว้ใช่ต้องรอต้องรอรอรอติดตามครับอยากให้ทุกคนร่วมเดินทางกับแอบหลงรักเดอะซีรีส์ของพวกเรานะครับ
ครับผมแล้วส่วนช่องทางการติดตามนะครับผมสามารถติดตามได้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ทางแอปพลิเคชันออนไลน์เนี่ยทางสาม plus เลยนะครับ ที่สำคัญถ้าแบบว่าใครติดธุระหรือแบบดูไม่ทันเนี่ย
อืม
เรายังมีช่องทางการรับชมย้อนหลังทาง
อืม อืม
YouTube Idol Factory นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือแบบระบบภาพ
อืม
โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เลยนะครับ
คัดสุดๆแบบ uncut และ
ปิ้งปัง
โฟร์ เค เอช ดีอาร์ใช่ครับสามารถ
ใช่ฮะ